สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการ The Friend Important Day ค่ะ
The Friend Important Day ค่ะ
วันนี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึง อี พี สาม แล้วก็คือวัน
ไปรษณีย์โลกนั่นเองคือเราเคยพูดถึงวันสื่อสารไปแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้เจาะจงถึงวันไปรษณีย์นั่นเอง วันนี้เราเลยจะมาพูดแยกกัน
ค่ะ วันที่ เก้า ตุลาคมนะคะ ส่งความสุขผ่านจดหมายมารู้จักประวัติวันไปรษณีย์โลกและยุคแรกเริ่มในไปรษณีย์ในประเทศไทยกันเลยดีกว่าค่ะ
วันไปรษณีย์โลกนะคะ ตรงกับวันที่ เก้า ตุลาคมของทุกปีค่ะ ประกาศครั้งแรกในปี พศ สองห้าหนึ่งสอง นะคะ โดยมติที่ประชุมองค์การไปรษณีย์สากลของโตเกียวในประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพื่อรำลึกถึงวันครบรอบของการก่อตั้งสหภาพสากลไปรษณีย์นะคะ ซึ่งก่อตั้งในปี พศ สองสี่หนึ่งศูนย์ ที่เมืองเบิร์น ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยวัตถุประสงค์เพื่อจัดระบบงานให้มีการบริการและปรับปรุงไปรษณีย์ระหว่างประเทศให้มีประสิทธิภาพ ตลอดจนเพื่อส่งเสริมและพัฒนาความร่วมมือระหว่างประเทศด้านการบริการไปรษณีย์
จุดเริ่มต้นไปรษณีย์ในประเทศไทยนะคะ ส่วนการเริ่มต้นของไปรษณีย์ในประเทศไทยเนี่ยในยุคแรกนะคะ ได้รับอิทธิพลมาจากกงสุลของประเทศอังกฤษก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ในปลายรัชกาลที่สี่ราวปีพศสองสี่หนึ่งศูนย์ จากเดิมนะคะ การสื่อสารใช้ระบบม้าใช้หรือคนเร็ว เช่นเดียวกันกับทั่วโลกที่นิยมใช้กันนะคะ กล่าวคือใช้คนเดินข่าวนำข่าวไปด้วยทางเท้าหรือว่าม้านั่นเอง เรือแพเป็นพาหนะ โดยนำระบบการสื่อสารทางไปรษณีย์มาใช้เพื่อการติดต่อค้าขายระหว่างกรุงเทพกับสิงคโปร์ จึงจำเป็นต้องติดต่อสื่อสารส่งข่าวไปมากับต่างประเทศมากขึ้น โดยใช้สถานที่ตึกยามท่าริมน้ำเจ้าแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ หรือหลังกงสุลอังกฤษนะคะ เปิดเป็นเปิดทำการนะคะ พร้อมใช้ตราไปรษณีย์ของสหพันธ์มาลายาและอินเดียนะคะ ซึ่งพิมพ์อักษร บี ประทับดวงตาไปรษณียากรนั้นๆนะคะ แทนคำว่า Bangkok และจำหน่ายจดหมายเหล่านี้นะคะ ตราประทับวันที่สิงคโปร์โดยฝากไปกับเรือค้าของประเทศอังกฤษ เพื่อไปยังประเทศสิงคโปร์ต่อไปค่ะ
ต่อมาในต้นรัชกาลที่ห้านะคะ ราวปี พศ สองสี่สองสาม นะคะ ข้าราชการสำนักของไทยได้มีหนังสือการกราบบังคมทูลพระกรุณาต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์นะคะ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอให้มีพระราชดำริจัดตั้งการไปรษณีย์ขึ้นในประเทศไทย รัชกาลที่ห้าจึงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งกรมไปรษณีย์ขึ้นในวันที่ สี่ สิงหาคม ปี พศ สองสี่สองหก นะคะ โดยมีสำนักงานตั้งอยู่ที่ตึกใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาและในวันเดียวกันนี้เองก็ได้มีประกาศเปิดการไปรษณีย์ทดลองในกรุงเทพ โดยกำหนดให้มีบริการไปรษณีย์ภายในอาณาเขตดังนี้ค่ะ
หนึ่งนะคะ ด้านเหนือถึงสามเสนค่ะ ด้านตะวันออกถึงสระปทุม ด้านใต้ถึงบางคลองแหลม ด้านตะวันตกถึงตลาดพลูค่ะ
ในเดือนแรกของการทดลองเปิดบริการไปรษณีย์กรุงเทพ ปรากฏว่ามีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมาก ได้ยังความชื่นชม สมพระราชหฤทัยมาก ดังนั้นจะได้เห็นจากกระแสพระราชดำรัส ซึ่งได้พระราชทานแด่พระบรมสานุวงศ์ข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อย ข้าทูลข้าทูลละอองธุลีพระบาท ราชทูตอเมริกันท่านเอเยนกอมิเช และกงสุลต่างประเทศณที่นั่ง จักรีมหาปราสาทในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี พ.ศ. สองสี่สองหก โดยมีความตอนหนึ่งดังต่อไปนี้
การไปรษณีย์ซึ่งได้เปิดโดยใช้หนังสือในแขวงจังหวัดกรุงเทพเสมอนั้น ก็เป็นที่แปลกใจของเราที่ไม่คิดว่าคนไทยจะใช้หนังสือกันเพียงถึงนี้ ทำให้เรามีความประสงค์ที่จะจัดการให้ได้ส่งหนังสือไปมาได้ตลอดพระราชอาณาจักรสยามโดยเร็ว จะเป็นประโยชน์ในการค้าขายและทางราชการมาก แล้วภายหลังเราหวังใจว่าคงจะทำตามคำเชิญของท่านผู้จัดการไปรษณีย์ใหญ่ในกรุงเยอรมนีในกรุงสยาม เข้าจัดการหนังสือส่งไปมาได้ทั่วโลก คือเข้าในหมู่พวกการไปรษณีย์อันรวมกันค่ะ
หลังจากนั้นเพียงไม่นานนะคะได้มีการเปิดบริการไปรษณีย์ในเขตกรุงเทพเพื่อดำเนินการจริงให้แก่ประชาชนตามระบบมาตรฐานนะคะ พร้อมเข้าร่วมเป็นภาคีสมาชิกสหภาพสากลไปรษณีย์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมปี พ.ศ. สองห้าสองแปด ทั้งนี้นะคะ ประเทศไทยเนี่ยได้ส่งผู้แทนเข้าร่วมการประชุมสำคัญของสหภาพอย่างสม่ำเสมอ จนได้รับเกียรติและความไว้วางใจจากประเทศสมาชิกเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
อืมเรียกได้ว่า วันไปรษณีย์ก็คือยาวมาก
ถูกต้อง
กว่าจะมีไปรษณีย์ส่งมาถึงทุกวันนี้ แต่ว่าพวกเราทุกวันนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้ไปรษณีย์แล้ว นอกจากจะส่งของ
ใช่ ต้อง
เราก็จะส่งข้อความด้วยโทรศัพท์กันซะมากกว่า
ใช่
เออเคยมีสแตมป์ไหม
ชอบไหม นานๆทีแบบอ่ะสมมติว่าเวลาเราไปเที่ยวใช่ไหมแล้วมีแบบร้านขายของที่ระลึกอะไรเงี้ยก็จะซื้อซองจดหมายมีสแตมป์แปะมาอะไรอย่างงี้
อ๋อ เออ ก็น่ารักดีนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เอ้ยมีอะไรอยากจะฝากไหมคะ
ก็อย่าลืมติดตามนะคะว่า อี พี หน้าของเราจะเป็นอะไรนะคะก็ติดตามพวกเราได้ที่
ช่องทาง YouTube BEFRIEND Entertainment ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะว่า อี พี หน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามค่ะ วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย